สวัสดีในช่วงค่ำๆของวันเสาร์ปลายเดือนธันวาคมครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับที่ช่อง YouTube ที่จะนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงเอามาให้กับพี่น้องได้ชม โดยเฉพาะวันนี้นะครับในช่วงค่ำของวันนี้ ผมจะได้นำเอามีดควานช้างขนาดใหญ่ของหลวงพ่อเดิมนะครับเอามาให้กับท่านชมรูปลักษณะและก็ธรรมชาติและศิลปะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้ พี่น้องอยากจะพูดคุยกับผม อยากจะรู้จักกับผม หรืออยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรกับผมก็แล้วแต่เนี่ยนะมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ เพราะมันจะเข้าไลน์เก่าแล้วผมเข้าดูไม่ได้นะครับ พี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรก ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ผมจะได้นำเอาวัตถุมาให้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาให้กับพี่น้องได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เข้าสู่เรื่องราวครับวันนี้ ผมจะได้นำเอามีดหลวงพ่อเดิม ซึ่งเป็นมีดที่เราเรียกว่ามีดควานช้างนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนั้นสร้างออกมาหลายชนิดมากนะครับ หลายชนิดหลายรูปแบบหลายยุคนะคำว่าหลายยุคก็คือยุคต้นยุคกลางยุคปลายคำว่ายุคต้นของผมนี่ก็คือประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าๆนะครับ แต่คนปัจจุบันนี้เขาบอกว่าหลวงพ่อเดิมนั้นสร้างมีดตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่ง อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงแน่นอนนะครับ ข้อมูลที่ตรงๆก็คือ ท่านสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบ กว่าๆเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ก็เราจะเห็นมีดบางเล่มที่เขาตอกพศอยู่ อย่างเช่น มีดขุดว่านที่ตอกพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับ ซึ่งมีดเล่มนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่สร้าง ครั้งแรกแน่นอนมันมีการสร้างก่อนนั้นมาอีกนะครับ เพราะว่า หลวงพ่อเดิมนั้นท่านได้สร้างวัตถุมงคลหลากหลายชนิดจริงๆนะครับ แล้วก็ หลากหลายรูปแบบนะฮะสำหรับมีดยุคต้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบจนมาถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะยี่สิบปีแรกเนี่ย ผมถือว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับรูปแบบนั้นหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น ด้ามงาหรือว่าด้ามไม้วัสดุที่ใช้ไม่จำกัด ไเรียกว่ามีทุกแบบนะฮะรูปทรงยังไม่ตายตัวนะครับ พอเริ่มยุคกลางก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเนี่ยถือว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับ ยุคนี้เริ่มมีช่างที่เรารู้จักอย่างเช่นช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ได้ ได้โตได้โตได้โตเป็นหนุ่มแล้วก็ เราจะเห็นฝีมือของช่างเหล่านี้ออกมาในยุคกลางนะครับแล้วก็มีดยุคปลาย ก็เป็นช่างกลุ่มเดียวกันนะเป็น ยุคปลายก็ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะในปีที่หลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพทั้งหมดเนี่ยเราถือว่าเป็นมีดยุคปลายนะครับ แต่มีดเล่มนี้ อ่าเป็นมีด ขนาดใหญ่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมก็มีตั้งแต่ไซส์สาริกาปากกา แล้วก็มีดไซส์กระเทยก็คือตั้งแต่ มีดไซส์กระเทยก็คือประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ประมาณเจ็ดนิ้วเนี่ยเราเรียกว่ามีดไซส์กระเทยจะเป็นปากกาก็ไม่ใช่เพราะมันใหญ่กว่าปากกาปากกานี่ใหญ่สุดก็คือหกนิ้วนะครับ แล้วมีดพกพานี้ตั้งแต่แปดนิ้วไปถึงสิบสี่นิ้วผมถือว่าเป็นมีดพกพานะครับ ตั้งแต่สิบห้านิ้วขึ้นไปจนถึงยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยเป็นมีด ควานช้างนะฮะตั้งแต่สิบห้านิ้วไปจนถึงยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยเป็นมีดควานช้าง ทำไมผมถึงบอกว่ายี่สิบสี่นิ้วมันเป็นมีดใหญ่มากนะครับ ผมเคยเห็นมีดหลายๆเล่มนะฮะที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยเห็นเยอะนะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะ มีดตั้งแต่ ตั้งแต่ยี่สิบห้านิ้วเป็นต้นไปจนไปถึงสี่สิบสองนิ้วถือว่าเป็นมีดดาบนะครับเนี่ยก็ แล้วมีดเล่มนี้เป็นมีดควานช้างคำว่ามีดควานช้างก็คือเราดูความยาวของมีดนะครับ ความยาวของมีดก็คือ นี่ สิบแปดนิ้วนะครับ ท่านว่าใหญ่ไหมสิบแปดนิ้ว ถือว่าใหญ่เลยนะฮะสิบแปดนิ้วนี่ถือว่าใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของมีดเล่มนี้ก่อนนะโดยรวมภายนอกนะครับ โดยรวมภายนอกเนี่ย เป็นมีดด้ามงานะครับ เมื่อเป็นมีดด้ามงาท่านก็ต้องพิจารณางาก่อนนะครับว่าใช่งาหรือเปล่า นะ ว่าเป็นงาหรือเปล่าท่านต้องดูนะครับ งามีลักษณะเป็นอย่างไรท่านก็ต้องรู้ นี่ อันนี้คือด้ามงานะครับ เห็นไหมครับด้ามงาเก่านะครับเล่มนี้ เก่าเลยนะครับเล่มนี้เก่าเลยนะครับ นี่ งาบางงาที่มันแตกมันแยะเนี่ยมันมีรอยผุอยู่ในนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ เป็นมีดที่เขาเก็บนะมีดไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อยู่ในบ้านที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะ นี่ไหมครับ แบบนี้เป็นงาเลยนะครับไม่ใช่กระดูกนะไม่ใช่กระดูกไม่ใช่เรซินไม่ใช่เขา นะฮะ อันนี้เป็นงาแท้เป็นงาแท้เก่าแล้วงานี้ท่อนเบ้อเริ่มเลยนะครับเรียกว่า เป็นงาท่อนใหญ่นะเฉพาะงานี้ก็แพงแล้วนะนะเฉพาะงานี้แพงแล้วนะครับ นี่เฉพาะงานี้ก็ประมาณ ห้าหกนิ้วแล้วครับ งาท่อนใหญ่เลยนะครับนี่งาท่อนเบ้อเริ่มเลยเพราะเป็นเป็นเป็นมีดควานช้างต้องใช้งาท่อนใหญ่นะครับ เนี่ยเฉพาะงานี่ก็แพงมากแล้ว ท่านลองคิดดูว่าคนสมัยก่อนที่จะหางาท่อนประมาณนี้ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วยังไม่ได้รวมกับพวกแหมพวกนี้จะต้องไปจ้างช่างร้านเงินร้านทองเขาทำด้วยนะครับอันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์ตรงนี้เป็นนาค ผมเห็นพี่น้องหลายๆท่านนี่สะสมมีดนะครับส่งมาให้ผมดูแต่ผมไม่ได้บอกนะ ผมก็ใครส่งมาให้ผมดูผมชมได้อย่างเดียวนะไม่มีคำวิจารณ์นะครับ เนี่ยผมดูวิดีโอของอาจารย์เนี่ยอันนี้คือผลงานที่ผมดูวิดีโอของอาจารย์แล้วส่งภาพมาให้ผมดู <laughs> เออ ท่านต้องดูระหว่างนาคกับทองแดงให้เป็นนะทองแดงนี่ดูปั๊บท่านต้องรู้แล้วนะ นะทองแดงเนี่ยมัน มันมันไม่ใช่นาคมันคนละเรื่องกันนะ ระหว่างกบกับคางคกเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะท่านต้องรู้จักกบให้ดีแยกคางคกกับกบให้ออกจากกันนะครับ ไม่ใช่ไปไปเหมาว่า ไปจับคางคกมาแล้วบอกอันนี้เป็นกบไม่ใช่นะเหมือนกับทองแดงกับนาคนี่แหละ นะทองแดงกับนาคท่านต้องแยกทองแดงกับนาคออกจากกันให้ได้ มีดหลวงพ่อเดิม ไม่ใช้ทองแดงนะครับ อ่าไม่ไม่ใช้ทองแดงนะไม่ใช้ทองแดงนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมจะ เป็นนาคหรือว่าเป็นเงินเท่านั้นนะครับ สำหรับผมไม่เก็บเลยนะทองแดงเนี่ยถือว่าเป็นมีดยุคหลังและเป็นมีด ถ้าบอกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็เก๊เลยนะครับตรงนี้จะต้องเป็นนาคเท่านั้นแหวนตรงนี้นะ ถ้าเป็นแหมที่เป็นแหมทางพยุหะแบบนี้ตรงนี้จะต้องเป็นนาคเท่านั้นนะครับ บริเวณนี้เส้นลวดเส้นแหมจะต้องมีคุณภาพปราคุณภาพดีคุณภาพสูงแล้วก็ปราณีต เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปราณีตนะครับ เนี่ยเส้นลวดนี้เป็นเงินนะ เส้น แผ่นโลหะที่รัด ที่รัดปลอกมีดหรือกันมีดตรงเนี้ยจะต้องเป็นเงินนะฮะจะต้องเป็นเงินหรือแปะตังเท่านั้นอันนี้เป็นเงินนะครับ นะเป็นเงิน อันนี้ก็เงินนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าแหมเจ็ดเก้าคำว่าแหมเจ็ดเก้าก็คือด้านล่างเนี่ยเจ็ดเส้นบริเวณเนี้ยด้านบนเนี้ยเก้าเส้นนะครับ แล้วสังเกต ความปราณีตและสังเกตเส้นที่แปด เส้นที่แปดก่อนจะเช่าหานะครับเส้นที่แปดจะต้องทำมาจากเครื่องเท่านั้นเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยไอ้เส้นตุ่ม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 เนี่ยเป็นหัวลูกศรป้องอ้อยเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ จะต้องทำมาจากเครื่องไม่ใช่ตอกมือการตอกมือดิดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวตื้นตื้นนะครับ อ่าตื้นบ้างลึกบ้างยาวบ้างสั้นบ้างนะครับอันนั้นเป็นการตอกมือนะครับ ต้องระวังนะครับเวลาเช่าเนี่ยแค่เห็นแหมผิดปกติเส้นเดียวนี่ก็เลิกจับได้แล้วนะ นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องต้องระวังนะครับเรื่องนี้ผมเตือนอยู่เป็นประจำนะ แต่พี่น้องส่งมาให้ผมดูนี่ก็ยังพลาดไอ้เรื่องเหล่านี้อยู่แล้วก็ยังพลาดไอ้ตรง ไอ้แหวนที่เป็นทองแดงกับนาคเนี่ยนะครับ เหมือนกับไป จับกบแล้วไปคว้าคางคกมานะแล้วบอกว่าเป็นกบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคนละเรื่องกันนะ เนี่ย จะต้องเป็นการ ทำมาจากเครื่องนะครับแหมเส้นเส้นที่แปดนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็คือเก้าเส้นตรงกลางเจ็ดนะตรงกลางนี้เจ็ดเส้นบริเวณปลายเนี้ยเก้าเส้นเขาเรียกว่าแหมเจ็ดเก้า นะแหมเจ็ดเก้า นี่ดูความปราณีตของแหมนะครับ นี่ อันนี้เงินเปอร์เซ็นต์สูงมันจะอ่อนหน่อยนะครับมันจะอ่อนหน่อย นี่ นี่เห็นไหมครับ แล้วสีโลหะทุกข้อจะต้องเป็นโทนเดียวกันไม่แตกต่างกันนะครับ ไม่สีแตกต่างกันเป็นโทนเดียวกันการเชื่อมเชื่อมใต้ท้องฝักนะครับ นี่เป็นการเชื่อมแบบแนวเดียวกันเครื่องตัวเดียวกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นชุดเดิมนะครับ ต้องระวังต้องเป็นคนปราณีตนะครับเวลาเราจะสะสมมีดหรือว่าเช่ามีดเนี่ยนะครับ ไม่งั้นท่านก็จะอาจจะพลาดได้เวลาพลาดอย่าโทษใครนะครับให้โทษตัวเองเป็นหลักนะ จนกว่าเราจะมีความชำนาญมีความมั่นใจค่อยสะสมนะครับ อย่าไป อย่าไปหวังพึ่งใบกระดาษอย่าไปหวังพึ่งคนขาย นะครับ เราจะต้องพึ่งตัวเองให้ได้ นะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะเช่ามาเยอะขนาดไหนเนี่ย เวลาผมเช่าไปแล้วเนี่ยเจ้าของวัตถุมงคลใช้เงินได้เลย อ่าผมไม่มีงี่เง่านะไม่มีงี่เง่า อ่าไม่มีงี่เง่า เวลาผมเช่าจากชาวบ้านเนี่ยผม เอ่อ มีตา เป็นเครื่องมือ นะมีตาเป็นเครื่องมือเชื่อตาตัวเองนะเชื่อตาตัวเอง แม้แต่เจ้าของก็บอกโอ้ยผมรับประกันเลยไม่ต้องมารับประกันนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ ผมไม่เชื่อคนขายอยู่แล้วนะผมเชื่อสายตาของผมผมเชื่อประสบการณ์ของผมนะครับ เนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลาผมเช่าจากชาวบ้านมาเนี่ยชาวบ้านใช้ตังค์ได้เลยไม่ต้องมา พะวักพะวงว่าใช่หรือไม่ใช่ไม่ต้องเพราะผมรับผิดชอบถ้าเช่ามาแล้วผมรับผิดชอบตัวเองนะเล่นเองเก็บเองนักเลงพอนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลา เช่าพลาดมาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปโวยวายเลยนะสโลแกนของเราก็คือ อัตหิอัตโตอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเอง นะครับแล้วก็พึ่งพาตนเองให้ได้นะครับ เชื่อตาตัวเองให้มีความรู้ก่อนค่อยสะสมนี่นะครับ มีดเล่มนี้ไม้ทำมาจากไม้พยุงเก่าซีดแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยลายไม้พยุงนะครับ เนี่ยลายไม้พยุงนะครับเก่าซีดหมดแล้ว แหเก่าซีดหมดแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยเป็นไม้พยุงแท้เลยนะครับอันนี้ ทุกอย่างมีความปราณีตหมดนะไม้พยุงนี้เป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ชื่อเป็นมงคลนะชื่อเป็นมงคล เนี่ย พวกเงินพวกนาคพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอของที่มีคุณค่านะครับ ดูงาเนี่ยสวยๆนะครับ ดูด้านในนะครับ ดูด้านใน นี่ สมบูรณ์นะครับมีดเล่มนี้ถือว่าเป็นมีดที่สมบูรณ์มากเป็นเล่มใหญ่นะครับ เฉพาะใบมีดนี่กี่นิ้วเดี๋ยวเราดูเรื่องใบมีดนะครับ เฉพาะใบมีดนี่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับนี่ เกือบเกือบสิบสองนิ้วเลยทีเดียวนะครับใบมีดเนี่ยเพราะว่ามีดมันใหญ่มากนะครับ มีดมันใหญ่ยาวนะ นี่มีดมันใหญ่ยาว ดูนะฮะความเก่า ความดูง่ายของมีดนะขนาดไม่ได้ใช้นะครับขนาดไม่ได้ใช้นี่โอ้โหยัง เขาเรียกว่ายังมีเสน่ห์ลึกอ่ะนะมีดเล่มนี้เสน่ห์ลึกนะครับ นี่เป็นมีดควานช้างที่ดูง่ายมากๆแล้วนะครับ เนี่ยเป็นมีดควานช้างที่มีความ perfect มีความสมบูรณ์แบบ ทุกจุดนะครับทุกจุดของวัสดุนะครับ แล้วก็ นี่แน่นปึ๊กปักไม่มีรอยขยับเขยื้อนเดิมๆเลยนี่เห็นไหมครับ เดิมๆเลยอย่างนี้ นะครับ ถือว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบขึ้นมา หรือต่ำกว่าปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับ อายุประมาณ ประมาณเก้าสิบปีหรือเฉียดเก้าสิบปีประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเป็นมีดที่อยู่ในตระกูลเก่าแก่และเป็นมีดที่ เขาสะสมไว้เยอะนะครับส่วนมากก็จะเก็บบูชาถือว่าเป็นวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ นี่ดูนะครับ ความปราณีตของฝีมือช่าง ความสมบูรณ์ของเหล็กนะครับ เหล็กเนี่ยปั๊มออนี่คมนะครับ คมมาก คมปิดเลยแหละนะครับ คมมาก มีดเล่มนี้คมมาก นะครับ คมเลย เป็นศิลปะของงานช่างฉิมนะ ลายน่องสิงช่างฉิมนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ ดูความ แน่นเดิมๆของมีดนะครับ นะดู นี่เห็นไหมครับ ร่องการตอกนะครับ ร่องการตอกและ ธรรมชาติที่ที่อยู่ในร่องนะ ธรรมชาติที่อยู่ในร่องสิวเนี่ย เนี่ยธรรมชาติที่อยู่ในร่องสิวเนี่ยเห็นไหมครับ เก่าต่อเก่านะครับ เป็นการต่อเก่าเลย เนี่ย มีฝุ่นมีละอองไม่มีแสงแวววาวเหมือนเหล็กตอกใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ปราณีตมากนะครับ งานช่างฉิม งานชิ้นนี้ นี่ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นการทำให้เราเห็นการตอกมือเห็นไหมครับ นี่บริเวณนี้นะ นี่บริเวณนี้ มีเสี้ยนอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ อ่า เป็นการตอกสิวเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นการตอกปลิ้นบริเวณนี้ นี่บริเวณนี้ก็มีการตอก นี่เห็นไหมครับ นี่ลักษณะการตอกมือนะครับ ลักษณะการตอกมือแล้วก็สนิมขุม สนิมขุมที่ปรากฏอยู่บริเวณผิวของมีด นี่นี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสนิมขุมนะครับ ไม่มีความสดไม่มีความ ความใหม่ความสดเนี่ยไม่มีนะครับ มีแต่ร่องรอยสนิมรูเข็มสนิมปลายเข็มเนี่ยเห็นชัด นะครับ โน่น อันนี้เหล็กนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ เหล็กดีมากนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสามร่องเลือดก็คืออันนี้หนึ่งร่องเลือดสองร่องเลือด สามร่องเลือดนะครับ จบด้วยจบด้วยกนก ดอกไม้นะครับ ปลายแหลมคมนะครับปลายแหลมคมคมมีดก็คมด้วยนะครับ ท่านดูความปราณีตของอการตอก เนี่ย การปานีตของการตอกเนี่ยโอ้โหยิบเลยนะครับ นี่คือช่างฝีมือของ ช่างฝีมืออันดับหนึ่งนะของวัดหนองโพก็คือช่างฉิมนี่แหละครับนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าช่างสอนตอกสวยมากๆนะครับสำหรับผมเนี่ย แต่โดยรวมแล้วเขาบอกว่าช่างฉิมเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์หนึ่งในการตอกมีดเยอะที่สุดแล้วครับสร้างมีดเยอะที่สุดรองลงมาก็เป็นช่างสอนนะครับ และที่หายากมากๆก็คือพวกช่างไข่ช่างแม้นอะไรพวกนี้ยากนะครับ เราจะเห็นเยอะจริงๆก็คือมีดช่างฉิมกับช่างสอนนะช่างฉิมนี่เบอร์หนึ่งเลยเยอะเยอะมาก ถ้ามีดช่างฉิมเนี่ยประมาณสักยี่สิบเล่มเราจะเห็นมีดช่างสอนเนี่ย ประมาณสัก สิบเล่มสิบสอง สิบสามเล่มประมาณนี้นะครับจะเยอะกว่าช่างฉิมนะครับ แต่มีดของพวกช่างไข่ช่างแม้นพวกนั้น สัก โอ้สามสิบสี่สิบเล่มสามสิบสี่สิบเล่มนี่จะเจอช่างแม้นช่างไข่ชักเล่มหนึ่งเนี่ยก็ยากนะครับยาก เพราะว่าสร้าง ช่างที่เป็นหลักจริงๆก็คือช่างช่างฉิมช่างสอนนี่แหละครับนะครับ นี่ นี่ สวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับเป็นมีดขนาดใหญ่เป็นมีดควานช้าง นะเป็นมีดควานช้างคำว่าควานช้างนี่ก็คือ อ่าเขาใช้อ่าควานช้างนี่ต้องการมีดใหญ่ๆไว้ ไว้ ไว้ควบคุมช้างหรือไว้ฟันไว้อะไรไม้อะไรประเภทนั้นส่วนมากก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ด้ามงาพวกนี้เขาก็จะทำไว้เป็นออยู่ที่บ้านนะครับเขาถือว่ามีความ งดงามทรงคุณค่าด้วยด้วยวัสดุที่ใช้ก็คือพวกเป็น พวกเป็นแหมเงินพวกนี้นะครับแล้วก็พวกเป็นงาพวกนี้แต่ว่าเวลาฟันกระแทกแรงๆนี่มันแตกไง ความคงทนมันสู้ด้ามไม้ฝักไม้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมีดใช้งานจริงๆก็คือมีด ขวานช้างขนาดใหญ่อย่างเช่นด้ามไม้ฝักไม้ไม่ว่าจะเป็นด้ามเล็กด้ามใหญ่จะมีความคงทนมากกว่าด้ามงานะครับ แต่ถ้าคุณค่าคุณค่าทางด้านวัสดุแล้วพวกงาพวกเงินพวกนี้ เขาจะมีราคาแพงกว่าดังนั้นมีดแบบนี้จะมีราคาแพง แต่ถ้าเอาไปใช้งานจริงก็สู้มีดด้ามไม้ฝักไม้ไม่ได้นะครับอันนี้เราเอาไว้ในห้องพระเอาไว้ในบ้าน เพื่อ เพื่อทำพิธีนะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกับบ้านกับคนในครอบครัวนะครับเอาไว้ในห้องพระนะครับแบบนี้ สมัยก่อนจะพกติดตัวกันนะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนชอบมีดใหญ่ๆนะครับ ตัวผมก็เลยติดนิสัยของ คือมันเห็นมาบ่อยนะมันเห็นตอนเป็นเด็กๆอ่ะคน คนเขาชอบพกแต่มีดเล่มใหญ่ๆนะผมก็เลยติดเรื่องเล่มใหญ่ๆมา สะสมมีดเล่มใหญ่ๆไว้เยอะมากนะครับ อ่าเยอะมากจริงๆพวกมีดขวานช้างนี่ผมเก็บไว้เยอะเลยนะครับ วิดีโอที่ผมทำเนี่ยที่ผมทำเนี่ยพันกว่าวิดีโอนะครับ แล้วมีดที่ผมนำลงให้ท่านได้ชมเนี่ยเป็นพันเล่มไปแล้วนะครับพันกว่าด้วยนะครับพันกว่าเล่มด้วยนะครับ ไม่เชื่อท่านลองดูย้อนหลังมาเลยนะครับมีดที่ผมลงให้ท่านได้ชมเนี่ยเป็นมีดประมาณพันกว่าเล่มนะฮะ เพราะฉะนั้นมีดเนี่ยผมจะเห็นมาทุกรูปแบบนะ เนี่ยและดูง่ายสบายตาด้วยนะครับมีด ไม่ใช่มีดกะโหลกกะลานะครับมีดมีที่อุ้ยโอ้ยคมมาก นะครับ ลูดไม่ได้เลยนะคมปิดเลยนะครับ อ่า อันนี้หลังมีดนะครับ นี่ โอ้งามนะครับ งามมากมีดเล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็ได้มาจากตระกูลที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมโดยตรงเนี่ยนะครับ แล้วก็ ความปราณีตความทรงคุณค่าของพวกวัสดุพวกนี้เนี่ยโอ้โหดูง่ายนะครับอย่างนี้เป็นมีดที่ดูง่าย นี่ สบายใจอย่างนี้นะครับหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวนะเก็บได้หนึ่งเดียวสบายเลยนะครับ ไม่อายใครนะครับเล่มแบบนี้เนี่ยดูไม้เลยครับดูไม้พยุงนะเก่าจนซีดนะครับเก่าจนซีด นี่ดูเงินเนี่ยก็เงินนี่เป็นเงินเก่าจริงๆนะครับ อายุประมาณเก้าสิบปีแล้วนะครับ นะประมาณเก้าสิบปีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์นะครับถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์ สมบูรณ์ทั้งฝักสมบูรณ์ทั้งใบมีดสมบูรณ์ทั้งคราบไคลสนิมต่างๆศิลปะของช่างชัดเจนธรรมชาติชัดเจนฮะกรรมวิธีก็ชัดเจนในการผลิตนะครับ ตรงนะฮะเขาเรียกว่าตรงตรงตามสูตรนะฮะตรงตามสูตรแบบนี้ แถมที่ไปที่มาชัดเจนอีกด้วยนะครับผมชอบมีดที่มาจากบ้านๆเนื่องจากว่าเราต้องการสืบประวัติความเป็นไปเป็นมาของมีดด้วยนะครับดังนั้นผมจะได้มีดจากหนองโพตาคลีนะฮะพยุหะหนองบัวนะครับ ทางทับกฤษอะไรพวกนี้นะทางทับกฤษชุมแสงอะไรเนี่ยได้มาบรรพตพิสัยเนี่ยนะครับได้มา ได้มาอยู่เรื่อยๆบางทีก็แถวทางอุทัยนะครับมโนลมก็มีนะครับ ชัยนาทแถวมโนลมนี่ก็ได้มาบ่อยนะฮะ นี่นะครับ เก็บทุกอย่างเหมือนกันนะผมเนี่ยนะเก็บทุกอย่างไม่เลือกนะไม่เลือกขอให้เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเดิมเนี่ยเก็บทุกอย่าง แต่ดูมีดควานช้างเล่มนี้สวยๆนะสวยมากนะครับ ประมาณนี้พี่น้องก็ชมดูนะครับนี่คือความหายากอีกเล่มหนึ่งนะ เรียกว่าเป็นมีดที่หายากอีกเล่มหนึ่งเลยนะนะพบเจอยากด้วยเป็นมีดเล่มขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ เรียกว่าหายากนะเล่มขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ ใหญ่มากๆเรียกว่ามีดควานช้างตัวจริงเลยล่ะนะครับ นี่ ใหญ่ ใหญ่ล้นถาดนะ <laughs> ใหญ่ล้นถาดใหญ่ล้นถาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอจัดมีดก่อน ก่อนจะจบวิดีโอขอจัดมีดก่อน โอเค อ่าพี่น้องครับ ก็คงจะประมาณนี้สำหรับ ค่ำนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาชมวิดีโอผมเป็นครั้งแรกนะครับ ท่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะและท่านก็ดูวิดีโอย้อนหลังนะครับซึ่งผมทำไว้ประมาณพันกว่าวิดีโอนะครับพี่น้อง พันกว่าวิดีโอท่านก็ลองดูย้อนหลังไปมีดที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมนั้นเป็นพันเล่มไปแล้วนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลอีกหลายอย่างที่ผมสลับปรับเปลี่ยนมาให้ท่านได้ชมอยู่ทุกวันทุกวันที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นี้ผมเอามาหมดดังนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างมาก สำหรับพี่น้องที่เริ่มเข้ามาศึกษาเรียนรู้จริงๆนะครับถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์ วัตถุมงคลที่ผมมีอยู่ให้ท่านได้ชมกันแล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากจะรู้จักกับผมอยากจะพูดคุยกับผมอยากจะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผมนี่ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้นะครับ แต่ท่านต้องเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับเพราะ ไอ ดี ไลน์มันเป็นไลน์เก่าแล้วผมเข้าดูไม่ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก่อนจะจบก็ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อเดิมปกป้องคุ้มครองรักษาพี่น้องให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।